เอาละ ได้เวลาผ่านด่านซิวเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ต้องเหยียบสีอะไรเอ่ย สีม่วงนะครับ ระวังลาวาด้วยอ้าว ตายต่อหน้าต่อตาเลย ปึ๊บปึ๊บไปแบบเซียนๆเหมือนเรียนมา อันนี้คือต้องซื้อ ไม่ซื้อไม่มีตังค์ ไปด้วยไปทางลัด วับ ทำเซียนเหมือนเรียนมาด้วย วับ นี่ เฮ้ย อู้ยกะจะกระโดดเชือกโหนเชือกไปแบบทาซาน อะไรครับผมรีบ ตรงนี้ไปทางลัดไม่ได้แล้ว อนุญาตไปเก็บกล้วยก่อน แบบเซียนๆ <laughs> โอ้โห กดกระโดดแช่ไว้นะครับจะเป็นการชะลอการลง คล้ายๆกับค่อยๆบินลงครับ นี่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไปแบบเซียนๆทั้งที่ไม่ได้เรียนมาไม่ได้เล่นมาก่อนด้วย อุ้ย มีลาวาเพียบเลยครับ ค่อยนะครับ ส่วนอันนี้คือ บันไดที่ ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่ ปั๊บ หมุนไปแบบ ทาร์ซาน หมุนไปเลย ถึงด้วย <laughs> เฮ้ย แบบนี้ก็เจ๋วสิครับ โกงได้ด้วยนะ ต้องไปอันขวา เพราะว่าอันซ้ายไปไม่ถึง ฝาก โดนัส <laughs> ไปเก็บกล้วยแป๊บ หิวกล้วยครับ เรื่องกล้วย เก็บกล้วยก่อน โหนไปแบบลิงลิง เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตตัวละครเรามีหางนะครับ แล้วหน้าเราเป็นไงมีหูเหมือนลิง มีสัตว์เลี้ยงเป็นลิงที่ลอยได้ ส่วนอันนี้ค่อนข้างที่จะ ยากหน่อย กะจังหวะให้ดี วิ่ง ฟึบ ปั๊บ แฟบ <laughs> เลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสมเพื่อผ่านนะครับ เลือกสีไหน ฮะ ฮะ เป็นสีน้ำเงินนั่นเองที่สามารถเหยียบได้ โอ้โหเลือกไม่ถูกถึง2รอบ อ้าว มีเขาวงกตด้วยครับแบบนี้ แต่เป็นเขาวงกตที่ไม่ได้ยากอะไร ต้องซื้อครับ ผ่านไปได้แบบเซียนๆ อันนี้อีกแล้วเหมือนตอนที่เล่น มนุษย์ล้อยางเลย รู้สึกว่ามนุษย์ล้อยางจะยากมากเลยนะครับ โอ้ยผมลืมไปเอากล้วยเดี๋ยวเก็บกล้วยแป๊บหนึ่ง ปึ๊บเฮ้ย เชือกมาพอดี ถึงไหม ถึงไหม เอ๋ถึงครับ เอ้า คุณต้องการซื้อพรมวิเศษใช่ไหม ก็ใช่แหละแต่ไม่มีตังค์ครับแพงมาก งั้นก็ไม่ เมื่อกี้สีชมพูใช่ไหม เหยียบสีน้ำเงินไปแล้วกันครับ แล้วทำการบิน กล้วยใหญ่กล้วยใหญ่กินไม่ได้ กล้วยใหญ่ สวัสดีเพื่อนฝูง ประตูคุณต้องเลือกประตูไม่เลือกครับผมเมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนกระโดดข้ามไปเลย สูตรใช้สูตรขี้โกงแบบเพื่อนครับ <laughs> เพื่อนพาโกง อันนี้สีส้ม ผมคิดว่าสีส้มน่าจะเหยียบไม่ได้นะ คิดว่า จินตนาการไปก่อนครับ สบายมากเพราะว่าเราบินได้ชั่วขณะหนึ่ง เลือกเชือกตัวนี้ มา บินเปียวกล้วยเลยครับ สบายสบาย เกมนี้ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ กระโดดออกด้านข้างมา ไม่ได้เอากล้วยด้วยครับเมื่อกี้ เพราะความรีบ เฮ้ยทำไมไม่เข้า กล้วยเราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ข้าม2ครั้ง อ้างสิทธิ์มีหมุน1ครั้งด้วยนะครับหมุนคืออะไรนี่ไงข้างบนนะครับ ลองหมุนดูก่อนมันจะมี item ให้ หมุน คูณ3 <coughs> ความเร็วคอย2นาที แล้วใช้ยังไงเอ่ย ความเร็วคอย fusion coin คอยความเร็ว คืออะไรเอ่ยอะ ไม่รู้ไม่ชี้ครับ ไม่มีเราก็จะผ่านด่านไปให้ได้ โอ้ยขอเก็บกล้วยก่อนครับ มีกล้วยให้เก็บ เอ้ย ฮะโอ้โห เริ่มตรงไหนเริ่มตรงนี้เลยเหรอ ใช่เหรอ ผมมาผิดทางเปล่ามาถูกแล้วครับนี่ checkpoint สีแดง ปิ้วปิ้ว ปิ้วว้าวว้าว <laughs> อันนี้เป็นลาวาทั้งนั้นต้องเหยียบกล้วยไปครับเหยียบกล้วยใหญ่ไป รอก่อน ปั๊บ ไปเลยสีน้ำเงินเหยียบได้ สวยครับ มั่นใจว่าสีน้ำเงินเหยียบได้ เฮ้ยอันนี้ลาวา บินไปเลย ไม่ต้องสนใจกล้วย เดี๋ยวผมขอสปินอีกสักรอบหนึ่ง skip 3กระโดดคอย3อ๋ออยู่ด้านล่างนี่เองครับเร่งความเร็ว skip ได้5ครั้ง อ๋อผ่านด่านฟรีๆ แบบไม่ต้องวิ่ง โอ้โห <laughs> ตอนนี้ผมผ่านมา 80% เลยครับ ด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าใช้ไอเทมโกงเดี๋ยวเราจะใช้ไอเทมด้านล่างกันครับ กระโดดสูงนั่นเองโอ้โหแบบนี้สบายบือสะดือจุ่น โอ้โห สบายบือสะดือจุ่นเลยครับ <laughs> อุ้ย แบบนี้ค่อนข้างโกงกันเลยทีเดียว ไปเลย ต้องสนใจอะไรด้วยครับ แบบนี้ไม่ถึงแน่ๆ ต้องลงตรงนี้ก่อน ปั๊บ <laughs> นี่ โอ้ โอ้ย เฟี้ยวมากสำหรับไอเทมนี้ <laughs> อ้าว โอเค ไปได้เรื่อยๆครับตอนนี้ 80% แล้ว มีกี่โลก จะบอกนะว่ามี 6-7 โลกเหมือนล้อยางที่ผมเพิ่งเล่นไป แบบเครื่องบินไปเลยครับ อันนี้สีแดงเราเหยียบได้ไหมเหยียบได้อยู่ดี ขออนุญาตเก็บกล้วยแป๊บนะครับเพราะว่าไอเทมมีประโยชน์มาก แล้วก็ใช้กล้วยไปซื้อไอเทมได้นะครับ แล้ว อ้าว เราถึงเส้นชัยแล้วเหรอ โอ้ยจริงๆด้วยครับผู้ชมมีหลายโลกครับ ไปโลกที่2กันเลย บินไปแบบชิวๆเลยครับ ถ้ามีพรมสายรุ้งมันจะไม่ขี้โกงกว่านี้เหรอ เฮ้ยอันนี้ไปไม่ถึงครับต้องรอเชือกก่อน ผมรู้สึกได้ จากการไปไม่ถึง ต้องเหยียบสีไหนเอ่ยมันจะตกอีกไหม เฮ้ย กดผิด สปริงเราหมดเวลาแล้ว ขออนุญาต ข้าม3ครั้ง มาเรียกร้องก่อนเรียกร้องไม่ได้ด้วยครับ ข้ามไปเลย3ครั้ง <laughs> แบบนี้ก็ต้องค่อยๆไปครับว่าโกงไม่ได้แล้ว ไม่มีไอเทมแล้ว ไม่เป็นไรเราค่อยๆไปก็ได้ ฝีมือระดับเรา มาดูร้านค้าลด 50% ต้องใช้อันนี้ต้องใช้ตังค์ซื้อใช่ไหมเงินซื้อนะครับ คลังสินค้า นี่คือแต่งตัวใช่ไหม สมมติว่า ผมอยากซื้อไอ้นี่สมมตินะ ก็เป็นเงินจริงซื้อซะด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแบบธรรมดาธรรมชาติของเรา วิ่งไปเลยเบรกสักแป๊บ เบรกสักแป๊บ เชือกไม่รอเลย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อ้าว สีส้มเหยียบไม่ได้เลย <laughs> สีส้มเหยียบไม่ได้ ต้องเหยียบสีอะไร สีม่วงใช่ไหม ชูแวบโอเคสีม่วงได้ครับ เหยียบม่วงฮะ ยังไม่ซื้อครับยังไม่ซื้อ เมื่อกี้สีม่วงอันแรกเหยียบได้นะครับ อันนี้เหยียบได้ไหมเอ่ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ ผมได้ step แล้ว โอเคสีเขียวได้ต่อไปต้องเป็นสีส้มแน่ๆ โถ่เอ้ย ลืมแล้วทีนี้ สีม่วง สีเขียว ไม่แน่ใจว่ะ สีม่วงสีเขียวแล้วก็ สี ไม่เหยียบมันแล้วครับ <laughs> ไปเลยดีกว่า ตอนแรกว่าจะเหยียบให้เป็นแนวทาง ให้กับคนที่เข้ามาเล่นทีหลัง มีบันได ปึ๊บ เชือก ค่อยๆโรยค่อยๆโรยลงไปค่อยๆโรยลงไปอย่างชิวๆ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเมื่อกี้ การลอยลงไปแบบชิวๆ มาครับ เชือกมาพอดี checkpoint อันนั้นผมไม่สนครับ เรา checkpoint นู่นเลย โจมา ไม่ทันเชือกเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนวิ่งเร็วมาก เพื่อนมี item ใช่ไหม เราไม่มีไม่เป็นไรครับ เราไปแบบช้าๆได้ผ้าเล่มงามด้วย อันนี้ผมจำได้ว่ามีบางอันที่ไม่สามารถเหยียบได้ ผมโดดมาแบบเดาๆมั่วๆไปเลย checkpoint ไม่ต้องการครับ กล้วยก็ไม่เก็บด้วยเป็นไง เชือกไม่ทันเชือก โอ้โห เพื่อนเขาเล่นแบบขิงผมมากเลยนะ เขาไม่ต้องรอเชือกเหมือนผมเลย มาโลกที่3มันมีกี่โลกกันแน่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยไปครับเราไม่มี item เหมือนเพื่อนเขา พับปึ๊บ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 พับ ขออภัยในความไม่สบายนะครับ วันนี้ไม่สบายเล็กน้อย สวัสดีเพื่อนนายมี item ใช่ไหมล่ะ นายก็ไปได้ไกลไปได้เร็วกว่าเราสิ นายมี item ส่วนเรา เกือบไป ชวบ ชวบ เฮ้ยได้เวลา sprint ครับ sprint ฟรีสักหน่อยแล้ว เขาไม่ใช่ sprint นี่หว่า นี่ไงผมได้ sprint มา2ครั้งครับ ขอให้ได้ item โกงๆนี่ครับ ข้าม 40% item โกงๆมา ข้ามอีกแล้ว ขอเป็น item หน่อยครับถ้าข้ามมันไม่สนุก ข้ามยาวๆไปเลย มาถึงตรงนี้แหละ เอ้า ทำไมไปไม่ได้ อ๋อเหยียบด้านข้างไม่ได้ครับ ต้องบันไดเท่านั้นต้องแป้นนี้เท่านั้น ไป เก็บกล้วยเก็บกล้วย กล้วย อันนี้เหยียบได้ทุกอันไหม ได้ทั้งสองสีครับเฮ้ย มัวแต่ดูสี ปิ้ว เชือกมาพอดีสวย ปิ้วไปนู่นเลย เก็บกล้วยตรงนี้เลยฟึบ จะบอกนะว่าเสียงเพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์อีกเวลาลง YouTube checkpoint ก่อนครับ เป็นการฝึกไหวพริบที่ดี สำหรับเกมนี้ เวลาไปเล่นเกมยิงปืนเราจะได้เก่งๆครับเล่นเกมพวกนี้เยอะๆเพราะว่าการเล่นเกมยิงปืนต้องใช้ไหวพริบครับ เอาอีกแล้วอันนี้อีกแล้ว สี เขียว <laughs> มาเขียวนี่เหยียบได้ ต่อไป ส้มส้มเหยียบไม่ได้ครับ เขียวนี่เหยียบได้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่โลกที่เท่าไหร่แล้วครับ จำไม่ได้แล้ว โลกที่เท่าไหร่โลกที่3มั้งเนี่ย โลกที่3เรามา 38% แล้วครับ ช่วยครับช่วยช่วย ช่วยอันนี้น่าจะเหยียบได้ทุกสี ไปซ้ายเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา ผมใส่หมวกลูฟี่มาพอดีเลยนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมลิงนั่นก็แปลว่ามังกี้ดีลูฟี่ <laughs> อะไรวะ รอกล้วยใหญ่ไปก่อนกล้วยยักษ์ โอ้โหหนทางอีกยาวไกลตอนนี้ 50% อยู่ ไปถึงนู่นเลยสีเขียวไปเลย ไม่ต้องพึ่งเชือกครับ โอ้ย โอ้ แวะเก็บกล้วยสปีด มาสปินได้อีกครั้ง ไม่ใช่สปิน เรียกผิดตลอดเลยครับ อุ๊ย ไม่ได้ดู sorry ฟืบ ไม่ใช่มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเหรอ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างนี้มันก็สบายครับ เพราะว่าคงไม่ได้บังคับยากเหมือน ล้อยาง เพราะเราวิ่งเอาเองไม่ได้ไปขดตัวอยู่ในยางนะครับ เอ้า อ๋อผมลืมว่าต้องอยู่ด้านข้าง checkpoint ไม่ต้อง เน้นขึ้นบันไดมาเร็วๆ checkpoint ไม่ต้องด้วยเป็นไง ผมคิดว่าตัวเอง ไม่ต้องพึ่ง checkpoint หรือไงคิดว่าตัวเองเก่งหรือไงเอา checkpoint ก่อนครับ เดี๋ยวเกิดพลาดขึ้นมาจะเย็ดเปียกเอา ไปแบบ เซียนๆไม่ได้เรียนมา แต่ก็เซียนได้ เลือกประตู เดี๋ยวลองเลือกสักครั้งดูสิ สีส้ม สีน้ำเงินผ่านเฉย ต่อไปสีแดงแน่นอนครับ แดงแล้วก็เขียว น้ำเงินเลือกไปแล้ว มัว เอ้า เถอะ เฮ้ย เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เมื่อกี้ ผมเข้าไม่ได้ เฮ้ย ส้ม เงิน แดง เอ้า ชิบหายจำไม่ได้แล้วครับ น้ำเงิน เอ้ย เฮ้ย เสียเวลาจริงเลย อ่ะ 78% แล้ว รับรางวัลฟรีแป๊บ 3 สปินไปเลยครับ สวยงาม มา หมุน 4 ครั้ง ข้าม 1 ปึ๊บ ข้ามอีกแล้ว อยากได้ไอเทมนะครับ หมวก แล้วก็ข้าม ผมไม่อยากข้ามเลย เดี๋ยวคุณดูจะไม่เห็น ข้ามไปมันจบๆครับ มีให้ใช้ก็ใช้ <laughs> โอ้ ข้ามมาที่ 80% เลยครับ เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่าเราเอากล้วยไปซื้ออะไรได้บ้าง กล้วยนี่เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย อะไรครับ โอ้ เอานี่ไง มีอยู่ 5 โลก โอเค งั้นผมจะเล่นให้จบโลกไปเลยครับ จะเล่นให้จบทั้ง5โลกไปเลย อุ๊ย อุ๊ย โอ้ สีแดง โอเค เอ้า นึกว่าเหยียบได้ ต่อไปคงจะเป็นสีส้ม สีแดงได้แน่นอน โอเค สีแดง แล้วก็สีส้มครับ <laughs> เมื่อกี้ มา สีแดง กี้ต้องแดง เอาแดงอีกรอบเหรอ ไม่ใช่ สีแดงปุ๊บ สีชมพูนั่นเอง เฮ้ย ที่จริงเราไม่ต้องเหยียบก็ได้นะ โถ่เอ้ย ไปเลือกสีอยู่ตั้งนานครับ จำไว้เลยคนดู ไม่ต้องไปหาลงหาเลือก กระโดดข้ามไปเลย เกมนี้เขาทำมาให้เราบันเทิงไม่ต้องหัวร้อนครับ <laughs> ไม่เหมือนเกมล้อยาง ผมติดอยู่เกมล้อยางประมาณ 5-6 ชั่วโมง เล่นโคตรยาก เหมือนเกมเจ้าลิงน้อยนี้ ลิงจ๋อที่จะทำให้เราบันเทิงอย่างเดียว อยากทราบเหลือเกินตอนนี้ว่ากล้วยเอาไปทำอะไรได้ อีซื้อเสียตังค์ ซื้อเสียตังค์ อันนี้ร้านค้า เข้าใจอยู่ครับ200 200คืออะไร 149S นี่คืออะไร ก็ยังเป็น ไม่ใช่เอากล้วยไปซื้ออีก ล็อกโชคดี หมุนเพื่อรับรางวัล อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไป เอ้า จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ อ๋อเขาล็อกไว้ครับ ในไม่ช้านี้นะ เร็วๆนี้จะมีโลก ที่4กับ5อุ้ย ทำไมคลิปนี้มันจบเร็วจังเลย กำลังเพลินเลยครับ มันเล่นง่ายดีผมก็เลยเพลินไง ไม่ต้องหัวร้อนครับ เล่นง่ายแถมสนุก โอเค ใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะครับ ไปสุ่มเอา อะไรอะสปรินต์ ความสนุกของสปรินต์ก็มีนะครับ คือกระโดดสูงแล้วก็เราก็บินได้ไกลขึ้น วิ่งได้เร็วขึ้นอะไรกันอย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็เข้ามาเล่นเยอะๆ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ ช่องดัมโปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมไปเล่นแบบไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมยังเป็นมือใหม่โรบอกอยู่ไม่รู้ว่าแบบไหนมันสนุกอะไรยังไง อยากให้ไปเล่นแบบไหนก็ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ